ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft Diversity สาม อีกแล้วนะ ซึ่งในวันนี้เราจะไปเล่นการผจญภัย ซึ่งขอ spoil ไว้ก่อนเลยนะฮะ ไม่ใช่ spoil ก็ อันนี้เราเราได้ไปเปิด Secret Map นะฮะ แล้วเราก็ได้ไปหาพุ่มไม้แห้งมาแล้วนะฮะ You correct collect a secret weapon มันมีอยู่ทั้งหมด สิบสอง secret มั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งไม่รู้จะได้อะไรนะถ้าครบอะแต่ตอนนี้นะ เดี๋ยวเราไป Adventure นี่ไง เห็นไหม Adventure Branch ซึ่งเขาบอกเลยว่า Adventure นี้เป็น Adventure ที่ไม่น่าเบื่อแบบ Diversity หนึ่ง Diversity สอง ยังจะล่วงอีกนะ แปลว่าอะไรเนี่ย จะบอกให้นะว่า Diversity สาม เนี่ย ด่าน Adventure เป็นด่านที่ค่อนข้างที่จะ อืม สนุกนะ เพราะว่ามันเป็นแบบเนื้อเรื่อง แบบน่าตื่นเต้นติดตามอะไรอย่างนี้นะ โอเค ไม่เข้าใจมันจะทำอย่างนี้เพื่อ โอเค นี่เดี๋ยวเราเข้า Adventure กันเลยนะ ซึ่งพุ่มไม้แห้งอันแรกที่เรามาเจอก็คืออยู่ที่ด่าน Adventure นี่นี่เอง เย้ มา เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง เรา shader pack ออกก่อน โอเคนะ โอ้โหไม่อะไร Quill Bench อันนี้อะไรเอ่ย ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ โอเค เนี่ยใครกินเหลือไว้เนี่ย แย่จริงๆเลย กินก็ไม่หมดเนาะนี่ก็คือเตียงนอน เออ เออ เสียงฝนเหรอ เสียงอะไร ไม่รู้นะฮะ แต่ว่าตอนนี้นะฮะ โอ้ย อันนี้คือใครอยากกินข้าวเหลือเอาไว้เนี่ย ไม่รู้จักประหยัดเลยนะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอสำรวจข้างในก่อนเด้มันก็เป็นอะไรที่เจ๋งดีนะเมื่อกี้เห็นไหมประตูนั่นน่ะ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ โอ้โห ฮัลโหล good morning เอ้ย ทำไร อะไรอ่ะ <laughs> อ่านไม่ออก อ๋อ อ๋อ มันเหมือน command block ที่สั่งเอาไว้ว่าต้องก้มหน้าพอเปิดปุ๊บให้เงยหน้าเลย อ๋อโหทำได้ไง โอ้โห อันนี้มันห้องส้วม โอเคยังกระลายถังป๊อปคอร์นนึกว่าถังป๊อปคอร์นอยู่ในห้องส้วม อันนี้อะไรอ่ะ ไม่รู้ อันนี้เป็นกระจกแน่ๆงั้นเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันเลยดีกว่านะ ว่าเราจะเจออะไรบ้างดูนะอ๋ออุ้ย อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล What the mail เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว กลับมาสักครู่หนึ่งนะฮะ เอ่อ เราต้องไปไหน อ๋อ มันเป็นระบบไฟฟ้าแล้วไฟฟ้ามันดับใช่ไหม คือเมื่อกี้ลองเอา texture pack สีมาแล้วอะให้มันสว่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ช่วยเลยนะฮะ มันไม่ได้ช่วย เลย งั้นเราเอาออกดีกว่านะ มันไม่น่าจะมีอะไร มากมาย นั่นก็ โอ้โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ มิสเตอร์กากาลิน Wait, you are not logged in, thank goodness. Now we don't have wait สามชั่วโมง อ๋อแล้วให้ทำไง อ๋อ ให้ไปที่ mechanical room อ๋อ ชั้นล่าง Exit down the hall. Oh, those gates are usually locked, so I hope you key on you. I too. Check your pocket. อ๋อ อันนี้คือกุญแจนะฮะกุญแจไว้ทำอะไรไม่รู้ ในตอนนี้เราหา ห้อง อันนี้ไง นี่ไง อ๋อ ให้ไว้มือซ้ายก็ได้นะ เฮ้ยเฮ้ยชั้นนี้เปล่าชั้นนี้เปล่า ใช่ปะ อันนี้ไปไหนเนี่ย โอ้ย โอ้โห มองเห็นไหมเนี่ย โอ้โห มันคืออะไร ใช่ปะ โอ้ไม่ใช่ แล้วคือมันมืดด้วย เอ่ม อึบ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 อ๋อไอห้องเมื่อกี้ไงมิสเตอร์กากาลิน เอ้ย เมื่อกี้มาจากทางไหน เอาทางนี้ โอ้โห รู้สึกจะไม่ใช่ชั้นนี้นะ เราต้องลงไปอีก มืดมากเลย ห้องอะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวสงสัยกลับไปที่เดิมแน่ๆ เดี๋ยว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 มันเดินวนแล้วนี่นะ ใช่ปะ ไม่รู้มาจากไหนอะ มึนแล้ว อ่ะนี่ไง ลงต่อ อ้าว อ๋อต้องเปิดมือนี้เท่านั้นด้วย เอ่อ ข้างนอกเหรอ นี่ห้องอะไรเนี่ย Mechanical Generate ไง นี่ไง อ๋อ ต้องเข้าทางช่องอากาศไง อ๋อ ใช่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  เราต้องไปขึ้นทางห้องอากาศ เมื่อกี้ก็มาถูกแล้วดิ แค่เราเอากุญแจไว้มือซ้ายมันก็เลยไม่ติด เดี๋ยวนะสักครู่หนึ่ง ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ แอปแอป วิว ไม่ใช่ห้องนี้เหรอ ห้องนี้เปล่า อ่ะ ที่ไหนเนี่ย เปิดได้แค่ประตูนี้เท่านั้นแหละ อันนี้ห้อง นี่ไง Mechanical Generate เอ่อ มองไม่เห็น ฮัลโหล ริเวอร์ปะ นี่เหรอ ใช่ปะโอ้ย ฮ่า เย่ เย่ อ๋อ ว้าว เจ๋งมากเลยนะ เขาเอาอะไรเผาอ่ะ อยากรู้อ่ะ อ๋อ เจ๋งดีนะ งั้นเดี๋ยวเรารอสำรวจชั้นนี้ก่อนว่ามีใครไหม อันนี้อะไร โอ้ good you got อ๋อ ด็อกเตอร์ซัมโบ แล้วเมื่อกี้อยู่กับมิสเตอร์กากาลิน Only problem is this rec room door is เออ ไม่รู้เรื่องเลยนะ มีใครบางคนเอามาล็อกประตูเอาไว้ งั้น เราก็ต้องไปข้างหลังอะดิ โอ้ สว่างแล้วค่อยดีขึ้นหน่อย And you only green and blue level เดี๋ยวนะ ห้อง ห้อง ห้องของด็อกเตอร์ซัมโบอยู่ไหน เอิ่ม แฟตพอต อันนี้ไงของ ห้องของนี่ เออ แล้วเราต้องไปที่ไหน Rec Room ไม่ใช่ เอิ่ม Mechanical Hallway Mechanical Hallway คือที่ไหน เออ คือที่ไหนอะ คือที่ไหน Mechanical Hallway อันนี้ Research Laboratory นี่เปล่า อ่านี่ไง เนี่ยมีดอกไม้ งั้นเอาไม้หมดก่อน Fat Pot เหรอ F A T น่าจะเป็นทิวลิป P O D อ่ะ แล้วยังไง ต่อ เอิ่มแล้วประตูอันนี้มาจากไหนเนี่ย โอ้ อะไรอะ เชลกระบอกด้วย เอิ่ม โอ้ อะไรก็ไม่รู้ อืมซัมโบทิกเลอร์ คิดได้ไง ที่จักรจีซัมโบ เอิ่ม เย่เขาทำได้ไง เดี๋ยวเรากลับไปหาน้องซัมโบก่อนนะ น้องซัมโบ เอิ่ม ซัมโบก็ยังติดอยู่ เอ๊ะ แล้วมันเขาจะช่วยซัมโบได้ไง Fat Pot Reprogram get my reprogramming manual นี่ไง อ๋อเหรอ อ๋อ ก็คือแบบเป็นคู่มือซ่อมประตู อ๋อ เอิ่ม อึ๊บ ฟรึบ น้องซอมโบอยู่นี่ อึ๊บ เย้ แล้ว เราเอาที่จักรจีนมาด้วย <laughs> Can I see it ไม่ ไม่ให้ดู Where I can see it please ไม่ Seriously I need to read in the construction so I can reprogram this thing เอ้ย ต้องถือสมุดเท่านั้นด้วย โอเค then I get we just die in here เฮ้ย ต้องถือสมุดเท่านั้นด้วยมันถึงจะซ่อมได้ เจ๋งอ่ะ ว้าว อ่ะ ให้ดูก็ได้ อืม อะไรนะ อันนี้เป็น Adventure อ๋อ Communication Repair Network โอเค Thank you just keep it here เออแหมไม่ให้ดูอ่ะ ถืออย่างนี้จะดูได้ไหมอ๋อ ต้องถืออย่างนี้ด้วย โอ้โห เจ๋ง สุดยอด อ้าว ก็ถืออยู่เนี่ย ไม่เห็นไง เฮ้ย ไอ้ซัมซอม เอ้ย อ่านสิ ถือให้อยู่เนี่ย ก็ถืออยู่ อ่ะ <laughs> อ่านสิ นี่ไง เออ โอเค อือฮึ แล้ว Then move anything โอ้ โอเคนะฮะ สักครู่หนึ่งนะ Punching in สี่ แปด สิบห้า สิบหก ยี่สิบสาม สี่ สอง to check from turkey leg เออ ไก่ ไก่ ไก่งวง เออ โอเค ได้แล้ว ไม่ให้หรอก เอิ่ม ไปไหน ซ้อม อุ้ย อ๋อ ก็ไปสิ นี่เนี่ย I leave my lab door open for you. อืม Thank you very much. I am not sure what happened to the power, but I should go to check Mister Gagarin to see it if everything is okay. I will up there. The lift should online again. Oh, I look over the other system to see what happened. He met me. โอเค ไม่เป็นไรจ้ะ เออมันก็คือแบบ ฉันจะไปเช็คกับกาการินว่าเกิดอะไรขึ้น ลิฟต์ตอนนี้ใช้ได้แล้ว เดี๋ยวฉันจะมีงานใหม่ๆให้นายทำอะไรอย่างนี้นะ แล้วให้ทำอะไร ให้ไปเช็คกาการินเหรอ อ๋อ เช็คกาการิน ให้ไปเช็คกาการินนะฮะ เอ่อ กาการิน โอเค ไปขึ้นบน อ๋อ levitation เย่ ช้าจัง อ๋อสุดยอด กาการิน สรุปคอมนี้ใช้ได้แล้ว กาการินอยู่ไหน ฮัลโหล กาการิน นี่เหรอ โอ้ อะไรนั่นน่ะ อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้ห้องที่เรามา กากาลินอยู่ไหน คาคาริน Head office อ่า go on have been waiting to you come in come in นี่แน่ นี่แน่ ลา <laughs> Ex excellent excellent work the power back on and I have อ๋อเหรอ I think may got โอ้ย research ไม่เก่งครับ อยากทำก็ไปทำเอง อืม โอ้โห ประตูสีส้ม Communication อ๋อ Communication Station ไปละปะ bye bye So you first I think you need to take suit up and head outside. โอเค รีบเปิดสิ อ๋อ อ้าว อันนี้ใช้เอฟเฟกต์อะไรเนี่ย โอ้ keep maintenance just in case open go out again เผื่อว่า เอ่อ ไฟมันจะดับอีกครั้งหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวนะ ลงไปอีกได้ไหมอ๋อ นี่ไง อ้าว ฮัลโหล อันนี้เปิดไง เอิ่มหึแล้วประตูนี้เปิดไงเนี่ย อ๋อ ให้ไปหาซอมโบ้ก่อนหรือเปล่า ซอมโบ้อยู่ไหน ซอมโบ้ ซอมโบ้ นี่ห้องซอมโบ้ อ่ะ ซอมโบ้ Did you see the boss by your smile It looked like มีข่าวดี เจอฉันอีกครั้งหนึ่ง I am trying to figure out what อ๋อ failure อ๋อกำลังหา ทำไมไฟดับแล้วยืนอยู่กับที่เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวกลับมาสักครู่หนึ่งฮะแป๊บหนึ่ง กลับมาแล้วนะ แล้วเราก็ไปที่ลิฟต์นั่นอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ห้องอะไรอ่ะ อ๋อ ห้องลิฟต์อ๋ออืมเปิดยังไง ฮัลโหล อืม อืม เปิดยังไงห้องเนี่ย นี่ซอมโบ้บอกหน่อย อะไร เอ่มอะไรเนี่ย อ้าว ฮัลโหล อ้าว เอ้า ยังทำงานได้ อ้าว แล้วเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าต้องไปนอนก่อน ไม่รู้เนี่ย เพราะว่าตอนนี้เราไปที่ไหนไม่ได้เลย เราว่าขึ้นไปนอนก่อนดีกว่า ไป จำบูทเมื่อกี้จำบูท กระโดดก็ไม่ได้ โอ้โห เออ ตึง โอ้ อ๋อ ชั้นนี้ ชั้นนี้ อ้าว ไปไม่ได้ ใส่หัวก็ไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ไปหาไอ้นั่นอีกทีดิ กกริน อ๋อ นี่ไง นี่ไง ห้องสูตรนี่ อ๋อ มันเตรียมชุดให้เรา Already didn't know new research on how to scrub toilet ห้าห้าขำมาก Shut up <laughs> เงียบไปเลย You want to tell the whole and this is him on a good day just say ignore him into glass box อ๋อให้อยู่ในห้องนี้ <gasps> มันขังเราอะ โอ้ แล้วนี่มาทำไมเนี่ย โอเค pretty cool เอ๊ะ Yeah, pretty cool. Oh, really cool. Oh, real cool. Not like <laughs> ไม่เหมือนกับหนึ่งร้อยครั้งที่แล้วเงียบไปเลย ฟาคาส ยังไงก็ตาม Research มีสูตร The airlock will open for you อ๋อ airlock มันไม่เปิดเพราะเราไม่มีสูตร Then you can outside and record finding for Doctor Zombo. Yeah, just don't like anything stupid like die. ไม่ตาย Shut up ฟาคาสฟาคาสนี่ค่อนข้างที่จะติงตอง Don't yeah don't die. That would not be good for you. And lock down the hall opposite the lift. อ่ะโอเคเราเจอแล้ว Just make sure you get on airlock only open โอเค airlock อันนั้นนะฮะ ที่จะออกไปข้างนอกนั้นจะเปิดเฉพาะตอนที่เราใส่สูท จะเดินอ้อมทำไมเนี่ย ไกลไกลเหยียบคอมแป๊บ เย้ วู้ เย่บรูม มันทำอะไรของมันอะ เอ่อ โอ้ ว้าว แล้ว communicate นั่นน่ะมันอะไรนั่นอะ communicate station อยู่ไหนอะ อันนั้นหรือเปล่า อันนั้นมากกว่ามั้ง เพราะมันดูแบบไม่ใช่เสาอากาศนะ ไม่ เขานี่ช่างคิดจริงๆเลย เอฟเฟกต์เหมือนกับตอนอยู่บนดวงจันทร์จริงๆเลย ว้าว pretty cool เดี๋ยวเราไปที่ เอ๊ะ หรือว่า เอ๊ะ ตรงนั้นไม่ใช่ดิ อืม น่าจะตึกนั่นแหละ เพราะมันดูแบบ พิลึกชอบกลนะ communication station เนี่ย เออ หรืออันนั้น ไม่ใช่ มันเล็กไป แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย อ๋อ กระดอง กระดองเต่า เอ๊ะ อะไรของเต่านี่แหละนะฮะ เราไปกันดีกว่า โอ้โห โอ้ กระโดดน้อยๆไปหน่อยนะ โอ้ ว้าว Airlock เย้ อ๋อ มันยิงให้ใคร อ๋อ มีชั้นสองด้วย โอเค ฮัลโหล โหกำลังปิ้งย่างอยู่ไปดีกว่า ปิดประตูให้ เดี๋ยว อือหือ อือหือ เล่นเกมปะเนี่ย เอิ่ม โอ้ นี่เกมหรืออะไร เฮ้ย นี่มัน เอ็ม ซี Edit โอ้โห เอ็ม ซี Edit จะเล่นเกม Minecraft เหรอ โอเค เราไปกันดีกว่า โอเค Dig Site Alpha ไปไม่ได้นะ Hello oh they sent maintenance here to check on this ใช่ใช่ใช่ก็ส่งเรามา Oh sorry research now congrats with that อือฮึ Communication grid here until we get back online. เอาต้องซ่อมไอ้นี่เหรอ ไอ้ไทย ฉันเดานะ มันทำวงจรได้ทุเรศมาก I put all part อ๋อ นี่ไง In grid room ฮะ Oh no have to be lit up lit up for system to reboot คันโอเค มีอุปกรณ์ลบให้ด้วยนะ คือเราอย่าทำผิดเลยนะ เพราะว่า achievement มันได้บอกเอาไว้นะ นี่ โอ้โอเออ แล้วตัวเริ่มอยู่ไหนอะ What a stupid system <laughs> เขาน่าจะดีไซน์ให้มันดีกว่านี้ โอเค แล้วเริ่มจากตรงไหน ตรงนี้ โอเคแป๊บนึงนะอึบพยายามอย่าพลาด อย่าพลาดอึบอย่างนี้ละกัน อย่างนี้ อย่างนี้ละกัน โอ้ อย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้ โอเค อย่างนี้ เอ่อ อย่างนี้ อ่าฮะ อึบ อย่างนี้ปึ๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ โอ้ อย่างนี้แล้วกันฮะ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค แล้วก็ อืม อย่างนี้แล้วกัน อ่ะ อย่างนี้ได้ โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้ เย่อย่างนี้นะ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ ใช่เปล่า อย่างนี้ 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 นี้ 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 เย้ engineer โอเค ไปดีกว่า อะไรเนี่ย อ๋อ we did it wow you did it we back online ตอนนี้เรากลับมาใช้ได้แล้วนะ อืม power node in place and hopeful we don't ไม่กลับไปพังเหมือนเดิม โอเค เอ๊ะ นี่เขาให้ communication tower เขาให้ reach สูงสุดนะ I power node โอเค hello hello great we back online ตอนนี้เรากลับมาออนไลน์แล้ว Oh listen while you are there I need you to down the dig site and grab อ๋อ ให้ให้เอาตัวอย่างมาด้วย โอเค ให้เราไปที่ dig site นั้น Can give you your own key to this side will do sir. ฉันจะให้กุญแจนะ Thank you Ivanov โอเค ให้เราเก็บอย่างน้อย สิบห้า โอเค and I will see you get there. โอเค This open the door on the stair ก็คือประตูดิกไซอันนั้น อันนั้นนะฮะ อันนั้น Can take a lift down check on trim and get those ให้เอาตัวอย่างไปด้วย อ๋อ นี่ไง มาแล้ว